คืออิสราเอลเนี่ยหวังว่าถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบรบกันอย่างเต็มตัวเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะเข้าข้างไงซึ่งก็เป็นส่วนจริงนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยไม่ปล่อยให้อิสราเอลถูกโจมตีและพ่ายแพ้หรอกอย่าลืมว่าเบื้องหลังของซีเรียก็มีรัสเซียรัสเซียก็อาจจะเข้ามามีบทบาทและอย่าลืมเวลานี้จีนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแต่ว่าออกมาในรูปประนีประนอมเพราะงั้นเนี่ยอิสราเอลจะเสี่ยงหรือไม่ที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบฮิซบุลลอฮ์เนี่ยเป็นเรื่องน่าคิดความแข็งแกร่งของฮิซบุลลอฮ์มันมากขึ้นทุกทีจนกระทั่งกองกำลังฮิซบุลลอฮ์เนี่ยแข็งแกร่งกับกองทัพของเลบานอนอีกเพราะงั้นเลบานอนไม่มีทางเลือกถ้าเกิดสงครามเนี่ยถ้าไม่วางเฉยก็ต้องเข้ามาหนุนฮิซบุลลอฮ์เพราะงั้นอิสราเอลก็จะบุกเข้าไปยึดครองเลบานอนอิสราเอลเนี่ยไม่ยอมหยุดนโยบายก้าวร้าวที่จะไปยึดครองดินแดนของคนอื่นๆเขาโดยเฉพาะดินแดนของปาเลสไตน์ทีนี้สหประชาชาติถ้าจะมาดำเนินการให้ได้เนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องมีกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อมาดำเนินการตามมติสหประชาชาติมันงั้นถ้าไม่มีกระบองเนี่ยอิสราเอลก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังหรอกขนาดศาลโลกตัดสินแล้วว่าอิสราเอลผิดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนทันยาฮูเป็นอาชญากรออกหมายจับแกก็ยังลอยนวลอยู่ได้ใครจะไปทำอะไรแก
รายงานข่าวนะคะบางสื่อเนี่ยเราบอกว่า มี การประเมินอาวุธนะคะคือขีปนาวุธ ของเฮสบอลเลาะห์เนี่ยมีเป็น 150,000 ลูกนะคะคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์ประเมินความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่ามีเป็นหมื่นลูกก็ใช่แต่จะถึง50,000หรือไม่ผมไม่ทราบแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็มีการให้การสนับสนุนมาเป็นระยะระยะคือไม่ใช่ว่ามีสต็อกแล้วก็หมดแค่นั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยผู้ที่จะให้คำหนุนเขาอย่างเต็มที่ก็คืออิหร่าน เวลานี้อิหร่านก็เริ่มประกาศแข็งกร้าวแล้วถ้าเขาเปิดศึกกับฮิซบุลลอฮ์อิหร่านต้องเข้าไปสนับสนุน
ค่ะ
และยังมีตุรกีอีกประเทศหนึ่งที่ก็ประกาศเช่นกันเพราะงั้นเหตุการณ์มันทำท่าจะบานปลายแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นคือถ้า มองเนี่ย ถ้ารบกับฮิสบอลเลาะห์เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มาแค่ฮิสบอลเลาะห์นะคะอิหร่านและผู้ที่เป็นฝ่ายสนับสนุนจะมาอีกเพียบเลยนะคะ non actor state อื่นๆแล้วก็ประเทศพันธมิตรอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะจะเป็นสงครามที่อิสราเอลเขาจะพร้อมที่จะรบรอบด้านขนาดนี้เหรอคะกับฮามาสตอนนี้อิสราเอลก็ยังไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติภารกิจได้ลุล่วงเลย
คืออิสราเอลเนี่ยหวังว่าถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบรบกันอย่างเต็มตัวเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะเข้าข้างไงต้องมาหนุน ซึ่งก็เป็นส่วนจริงนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยไม่ปล่อยให้อิสราเอลถูกโจมตีและพ่ายแพ้หรอก ทำไมก็เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยมีอิทธิพลต่อการเมืองของสหรัฐอย่างยิ่งนะครับ องค์กรของเขาที่เรียกว่า AIPAC ก็คือ อเมริกันอิสราเอล Public Affairs Committee เนี่ยเป็นตัวล็อบบี้หลักที่คอยสนับสนุนการเลือกตั้งสสสวและตัวประธานาธิบดีของสหรัฐเพราะงั้นเขาจึงมีอิทธิพลต่อนักการเมืองสหรัฐและสภาสหรัฐกว่าครึ่งนึงก็จะหนุนอิสราเอลเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดสงครามกันจริงๆเปิดรูปแบบเนี่ย สหรัฐต้องเข้าไปช่วยแต่ทีนี้อย่าลืมว่าเบื้องหลัง ของซีเรียก็มีรัสเซีย รัสเซียก็อาจจะเข้ามามีบทบาท และอย่าลืมเวลานี้จีนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแต่ว่าออกมาในรูป ปณีประนอมก็คือว่าให้พวกกลุ่ม ติดอาวุธทั้งหลายของปาเลสไตน์เนี่ยรวมกลุ่มกันซึ่งมีทั้งหมด12กลุ่มแต่กลุ่มใหญ่ๆคือฟาตากับฮามาสให้ร่วมกันเพื่อเป็นรัฐบาลร่วมแล้วก็ปกครองพื้นที่ของปาเลสไตน์นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยจุดประสงค์ถ้าหากจะแก้ปัญหาตรงนี้มันก็ต้องตามมติขององค์การสหประชาชาตินั่นคือ two state solution ใช่ไหมตอนนี้สหประชาชาติหรือหลายชาติก็มีความเห็นอย่างนี้แต่อิสราเอลเนี่ยรีบไปประชุมสภา เนเสตนะคณะสภาเนเสตเนี่ยนะ มีมติเลยว่าจะไม่ยอมรับรองรัฐปาเลสไตน์ซึ่งมันก็ทำให้เกิด deadlock ทีนี้สหประชาชาติถ้าจะมาดำเนินการให้ได้เนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องมีกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อมาดำเนินการตามมติสหประชาชาติมันงั้นถ้าไม่มีกระบองเนี่ยอิสราเอลก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังหรอกขนาดศาลโลกตัดสินแล้วว่าอิสราเอลผิดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนทันยาฮูเป็นอาชญากรออกหมายจับ แกก็ยังลอยนวลอยู่ได้ใครจะไปทำอะไรแกครับ
ค่ะ ดังนั้นฉากทัศน์ที่อาจารย์มองหลังจากนี้นะคะอิสราเอลยังดูแข็งกร้าวแม้ว่าจะรู้ก็ตามว่าถ้ารบเต็มรูปแบบกับฮิสบอลเลาะห์เนี่ย สิ่งที่จะตามมาเนี่ยคือจะต้องเจอศึกหนักเลยนะคะอาจารย์มองเหตุการณ์หลังจากนี้ของแต่ละฝ่ายยังไงบ้าง
คือถ้าประเมินอย่างกลางๆเนี่ยมันก็เสียหายทั้งคู่แหละอิสราเอลก็ต้องก็ยับเยินพอสมควรเนาะถ้ารบไปอิสราเอลแต่อิสราเอล ก็จะเสียหายแล้วอาจจะเสียหายยิ่งกว่าเพราะว่ามีศึกอยู่หลายด้านนะครับแล้วก็เจอสงครามของโจรทั้งนั้นสงครามจรยุทธ์นะเพราะงั้น เนี่ยอิสราเอลจะเสี่ยงหรือไม่ที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเป็นเรื่องน่าคิด แต่ว่าเนทันยาฮูเนี่ยโดยเหตุผลส่วนตัวเขาต้องการจะสร้างสงครามขึ้นมาให้มันเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้เป็นข้ออ้างในการรักษาอำนาจอยู่เพราะถ้าสงครามสงบเมื่อไหร่เนี่ย เนทันยาฮูสงสัยติดคุกแน่เพราะก็โดนคดีศาลก็ตัดสินแล้วแต่ตอนนี้ก็อาศัยสภาพที่อ้างว่าภาวะเกิดสงครามก็ตั้งรัฐมนตรีสงครามขึ้นมาครับ
ค่ะแล้วคือถ้าประเมินด้วยเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจจากฝั่งฮิสบอลเลาะห์ล่ะคะอาจารย์พร้อมจะรบเต็มรูปแบบกับอิสราเอลหรือไม่
ฮิซบุลลอฮ์จริงๆก็ไม่อยากรบเต็มรูปแบบ เพราะว่ากำลังมันอสมมาตรนะกำลังมันไม่เสมอกันหรอกเขาก็ต้องรบแบบจรยุทธ์แต่ว่า เขายื่นเงื่อนไขแล้วว่าถ้าตราบใดที่ยังปิดล้อมกาซา แล้วเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็จะรบต่อไปเหมือนเช่นที่ฮูซีก็ประกาศอย่างนี้ฮูซีขนาดถูกอเมริกาถูกเกตไปบอมที่เมืองท่าอุไดดาที่สนามบินบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ยังสู้รบต่อ แล้วก็ยังคงความเข้มแข็งอยู่ได้จากนักรบรองเท้าแตะตอนนี้นะครับพวกฮูซีเพราะฉะนั้น มันไม่ง่ายที่สหรัฐจะใช้กำลังเต็มรูปแบบของตัวมาสนับสนุน อิสราเอลหรืออิสราเอลก็ไม่ง่ายที่จะใช้กองกำลังเต็มรูปแบบเป็นรบกับฮิซบุลลอฮ์เพราะฮิซบุลลอฮ์ก็คงใช้วิธีรบแบบจรยุทธ์นะครับถ้าหากว่าอิสราเอลมาบุกโจมตีจริงๆครับ
ค่ะแล้วฝั่งเลบานอนล่ะคะคือฐานของฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาอยู่ตอนใต้ของเลบานอนนะคะดังนั้นเลบานอนก็จะเป็นจุดที่ ถูกโจมตี เข้าไปมาอยู่บ่อยครั้งนะคะเขาบอกว่าเขาคุมฮิสบอลเลาะห์ไม่ได้หรอกนะคะแต่เขาสนับสนุนกันด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการลากให้อีกหนึ่ง state เนี่ยเข้าไปอยู่ในสงครามในระดับที่ขยายวงหรือว่ายกระดับมากกว่านี้หรือเปล่าคะจะเป็นไปได้ไหมว่าเลบานอนก็สุดจะทนเหมือนกันเพราะว่าก็มารบกันบนพื้นที่เขาอยู่บ่อยครั้ง
อันนี้เป็นได้คือเลบานอนเนี่ยก็จะเรียกว่าอะไรสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วเลบานอนเนี่ยก็ถูกอิสราเอลโจมตีเสียหายมา ยับเยินละ เพราะเมื่ออิสราเอลบุกเข้าไปตีถึงเบรุตอ่ะก็เสียหายไปครั้งหนึ่งแล้วไปรบก็ตอนหลังก็มี ฮิสบุลลอฮ์นี่แหละมาต่อต้าน จนทำให้อิสราเอลต้องถอนทัพออกไปอันนี้ก็ทำให้ favor หรือว่าความนิยมของ ฮิสบุลลอฮ์เพิ่มขึ้นและสุดท้ายก็ขยายกองกำลังเขาขยายตัวมากยิ่งขึ้นแต่ว่าฮิสบุลลอฮ์เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มๆจากอิหร่าน นะกองกำลัง IRGC ก็เข้ามามีส่วนช่วยเหลือนะครับในจะเรียกว่านอกเครื่องแบบหรือนอกรูปแบบได้เพราะว่า ความแข็งแกร่งเนี่ยของฮิสบุลลอฮ์มันมากขึ้นทุกทีจนกระทั่งกองกำลังฮิสบุลลอฮ์เนี่ย แข็งแกร่งกับกองทัพของเลบานอนอีกเพราะงั้นเลบานอนไม่มีทางเลือกถ้าเกิดสงครามเนี่ยตัวเองก็คงต้อง คือถ้าไม่วางเฉยก็ต้องเข้ามาหนุนฮิสบุลลอฮ์เพราะไม่งั้นอิสราเอลก็จะบุกเข้าไปยึดครองเลบานอนอันนี้ก็จะทำให้เลบานอนก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยพอสงครามก็จะมารบกันในพื้นที่ซึ่งไม่มีวันสิ้นสุดได้ง่ายๆครับ
ค่ะ
เสียดายความจริงเลบานอนเคยเจริญรุ่งเรืองนะเมืองเบรุตเนี่ยเคยได้รับฉายาว่าเป็นไข่มุก ออฟของตะวันออก นะครับ Pearl of the East เดี๋ยวเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองสวยงามแต่บัดนี้ถูกทำลายซะย่อยยับไปตึกรามบ้านช่องพังพินาศไปเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ว่าไอ้สงครามเหล่านี้ มันไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ใครไง นะแต่ว่า อิสราเอลเนี่ยไม่ยอมหยุดนโยบายก้าวร้าวที่จะไปยึดครองดินแดนของคนอื่นๆเขาอะโดยเฉพาะดินแดนของปาเลสไตน์ซึ่งแต่เดิมเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ยเพียงมีพื้นที่เพียง 10-20% เดี๋ยวนี้อิสราเอลยึดไปกับหมดแล้วก็ทำให้มันเป็นรูพรุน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 เนี่ยนะ ที่ของ ปาเลสไตน์เหลือประมาณสัก 20% มั้งแม้แต่เมืองหลายเมืองในเวสต์แบงก์ก็ถูก อิสราเอลโจมตีอยู่เนืองๆเช่นเจนินหรือเฮบรอนนะครับอิสราเอลก็โจมตีอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอ ครับก็เป็นแผนการที่จะเข้ายึดครองปาเลสไตน์ทั้งหมดครับเพราะงั้นเขาถึงไม่ยอมรับการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ เขาถึงได้มีมติอย่างนั้นครับ
ฝั่งของอิหร่านล่ะคะอาจารย์คือเขาเป็นผู้สนับสนุนอย่างชัดเจนของทางฮิสบอลเลาะห์นะคะแล้วก็อิหร่านเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนผู้นำใหม่ดูท่าทางว่าจะมาสายปฏิรูปมากขึ้นนะคะดูพยายามที่จะมีการพูดถึงข้อตกลงนิวเคลียร์ต่างๆนะคะ
ใช่ ครับ
บทบาทของผู้นำคนใหม่นะคะกับการตัดสินใจที่จะสนับสนุนฮิสบอลเลาะห์แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่อิหร่านเคยสนับสนุนอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือ อำนาจในอิหร่านเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในมือประธานาธิบดีเต็มๆเนาะ ประธานาธิบดีก็อาจจะมีอำนาจบางส่วน แต่อำนาจสูงสุดนี่อยู่ที่ผู้นำสูงสุดนะครับอายาตุลลอฮ์คามานี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือกองกำลัง IRGC กองกำลังปฏิวัติอิสลามของอิหร่านก็เป็นขุมกำลังอีกอันหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีเองถึงแม้จะมีท่าทีต้องการประนีประนอมเพราะท่านประกาศนโยบายชัดเจนนะครับ ท่าน พาเซสกิยอนเนี่ยนะท่านบอกว่า ถ้ากับศัตรูเนี่ยท่านจะคล้ายๆใช้ความอดทนถ้ากับมิตรเนี่ยจะใจกว้างเนาะ ก็ดูว่าท่านจะต้องการประนีประนอมแล้วต้องการรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์เพื่อยกเลิกการ sanction แต่ว่า ท่านไม่ได้คุมอำนาจเบ็ดเสร็จนะ แล้วกระแสของการ กดดันจากนานาประเทศที่ไปกดดันอิหร่านมากๆเนี่ย มันก็ทำให้อิหร่านต้องหันไปพึ่งพารัสเซียกับจีน โดยเฉพาะตอนนี้อิหร่านเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมากของรัสเซีย รัสเซียเองเนี่ยก็ถ่ายทอดทั้งเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องการผลิตอาวุธเนี่ยให้อิหร่านอย่าลืมว่าอิหร่านเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนี้ที่สามารถสร้างขีปนาวุธที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิกได้ ขณะที่สหรัฐเองยังไม่บรรลุผลสำเร็จนะที่จะทำขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ก็แสดงว่าอิหร่านมีการพัฒนาทางด้าน ขีปนาวุธเนี่ยมากทางด้านอาวุธในสูงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ มันก็เริ่มมีการทำสงครามในรูปแบบอื่นด้วยคือสงครามเรียกว่าสงครามไซเบอร์ นะครับคุณคงทราบเมื่อเหตุการณ์ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์จอสีน้ำเงิน
ค่ะ
นึกออกนะ นั่นแหละนั่นแหละเป็นปรากฏนั่นแหละครับอันนั้นแหละคือการทำสงครามไซเบอร์อย่างหนึ่ง
Ground Strike
แล้วก็อีกด้านหนึ่งรัสเซียเวลานี้ก็ใช้เทคโนโลยีทางด้าน cyberspace เนี่ยนะครับเอามาทำสงคราม การเจาะหรือแฮ็กข้อมูลจากยูเครนนะครับตอนนี้ก็ลามมาถึงตรงนี้ด้วยแล้ว ซึ่งผมว่า รูปแบบสงครามเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปอีกหลายรูปแบบทีเดียวมันไม่ใช่การเอาอาวุธมารบกันโดยตรง แล้วถ้าจะมองว่าสงครามโลกครั้งที่3นี่เกิดเมื่อไหร่ผมต้องบอกว่าความจริงมันเกิดมาตั้งแต่ปี19แล้ว
อืม
นั่นก็คือสงคราม ไบโอ วอร์คือสงครามเชื้อโรค ที่เกิด อะไรอะ
โควิด
โควิดขึ้นมานั่นนะครับอันนั้นเป็นการเริ่มการทำสงครามขึ้นมาแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปรูป ไซเบอร์แล้วนะสงครามอวกาศก็มีสร้างพายุ สุริยะ พายุแม่เหล็กไฟฟ้าสุริยะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีการดำเนินการต่างๆเพื่อให้การติดต่อสื่อสารเป็นอัมพาต สังเกตว่าตอนที่เกิดไอ้บลู จอสีน้ำเงินนะเนาะ ปรากฏว่าในรัสเซียในอิหร่านในจีนเนี่ยไม่ได้เกิดผลกระทบเรื่องนี้นะ มันเกิดแต่ในยุโรปหรือว่าประเทศพวกที่อยู่ฝั่งตะวันตกเช่นญี่ปุ่น นะครับแต่ว่ารัสเซียไม่เกิดผลกระทบเพราะเขาใช้ระบบของเขาเองนะครับเขาไม่ได้อยู่ในระบบการ service อย่างนี้อย่างของตะวันตกซึ่งมันจะอยู่ในมือของผู้ประกอบการเพียง 4-5 แห่งเองใช่ไหมก็มี Google มีอะไร มี Microsoft มี Apple มี Amazon นะครับแล้วก็มี Facebook นะครับห้าเสือเนี่ย คุมการสื่อสารในโลกที่โลกตะวันตกเนี่ยหรือว่าส่วนของโลกส่วนใหญ่ไว้เยอะๆแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเหล่านี้อย่างเช่นคราวที่แล้วเรื่อง Microsoft เนี่ยปรากฏว่าแพลตฟอร์มทั้งหลายใช้ไม่ได้เกิดปัญหาใช่ไหมขนส่งก็ไม่ได้การพยาบาลก็ได้ไฟฟ้าก็ดับเกิดปัญหาเที่ยวบินเกิดอะไรต่ออะไร delay กันหมดปั่นป่วนอันนั้นแหละคือปรากฏการณ์ของสงครามในรูปแบบที่เราสงครามไซเบอร์